เอาละครับผมการสวัสดีครับทุกท่านด้วยฮะต้องสู่ช่องซิกนายตอนนี้เราอยู่กับเกม Saint Seiya EX กันแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะจะมารีวิวตรีศูลแห่งเจ้าสมุทรนะครับผมนะตัวนี้ก็เรียกได้ว่าตรีศูล3ดาวกันเลยนะฮะจัดมาให้แบบตึงๆโหดๆเทพๆเลยนะครับผมสำหรับEP นี้นะครับผมเติมมาแบบ เป็นพันนะคนดูเพื่อคนดูเลยนะเนี่ยนะครับผมนะก่อนอื่นใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยก็แล้วกันนะครับผมนะส่วนใครที่อยากจะใส่ item code นะฮะผมได้ทำการปักหมุด item code ไว้ที่ใต้คอมเมนต์แล้วนะครับผมนะ41โค้ดด้วยกันนะฮะมือใหม่สายฟรีทั้งหลายแหล่นะครับผมนะสามารถที่จะใช้ item code นะครับผมนะในการเติมแล้วก็ไปปั้นได้เลยนะครับนี่นะครับผมแพ็กเกจนี้นะฮะจะเด้งขึ้นมาในวันที่ 13 นะฮะของเซิร์ฟเวอร์นะครับผมนะเซิร์ฟเวอร์ไหนก็แล้วแต่ที่เปิดครบ 13 วันเนี่ย แพ็ค BP ท้าทายสัตราจะเด้งขึ้นมานะครับผมได้ของทั้งหมดเนี่ยถึง 9 ชิ้นเลยนะท่านผู้ชมนะเกือบ 10 ชิ้นเลยนะฮะสังเกตดูว่าแต่ละชิ้นแต่ละอันเนี่ยคือแบบโหดๆเทพๆทั้งนั้นเลยนะครับผมนะใครที่อยากจะเติมเนี่ยแนะนำว่าให้ไปเติมกับร้านดีกว่านะฮะถ้าเกิดว่าเติมเองเนี่ยราคามันจะอยู่ที่ 1,100 นะครับผมนะแต่ถ้าเกิดว่าไปเติมกับร้านเนี่ยจะเหลือแค่ 800 ต้นๆเท่านั้นเองนะท่านผู้ชมโคตรคุ้มนะฮะเนี่ยสังเกตดูว่ามันจะ1ดาวทั้งหมดเลยนะท่านผู้ชมนะส่วนไอ้กล่องหลังๆเนี่ยคือมันจะเป็น2ดาวนะท่านผู้ชมนะใครที่อยากจะซื้อนะครับผมแนะนำว่าไปซื้อได้เลยนะฮะคุ้มยังไงก็คุ้มนะฮะเพราะว่าแรกๆมามัน700กว่าบาทอะเนาะแต่ตอนหลังๆเนี่ยคือมันจะราคาถูกหน่อยนะครับผมใส่ให้กับ ชากะหัวขาวนะครับผมนะนี่ฮะชากะหัวขาวเลย นี่ท่านผู้ชม เมื่อสร้าง damage โจมตีทั่วไปมีโอกาส 15% อัญเชิญสายฟ้านะครับผมนะสร้าง damage กายภาพเพราะว่าซากะมันมีสายฟ้าอยู่แล้วด้วยแล้วก็มีโอกาสติด stun 2 วินะฮะนี่ฮะสร้างสนามสายฟ้านะครับผมนะ 40% เนี่ยให้กับศัตรูแล้วก็อันเนี้ยก็สร้างสนามสายฟ้าเพิ่มขึ้นเป็น 60% นะครับผมนะจากเดิมตี4,000 ก็จะกลายเป็นตี 6,000 อะไรประมาณนี้นะฮะมันก็จะตีแรงขึ้นนั่นแหละนะครับผมนะตีแรงขึ้นนะฮะแล้วก็อันนี้ฮะ3ดาวเนี่ยโคตรโหดเลยเมื่อสร้าง damage โจมตีทั่วไปมีโอกาส 5% นะฮะที่จะ summon สายฟ้า1ครั้งแล้วก็สร้าง damage 50% ของ P damage และ stun นะฮะอีก1ครั้งเป็นระยะเวลา cooldown แค่10วินะครับผมนะคือสามารถใช้ได้เรื่อยๆอ่ะแต่มี cooldown แค่10วินะครับผมปกติแล้วเนี่ยซากะมันใช้ skill ใช่ไหมไอตัวลูกโลกนะฮะจักรวาลอะไรต่างๆนานาเนี่ยตกลงมาปุ๊บเนี่ยฝั่งตรงข้ามจะติด stun อยู่แล้วแต่ถ้าเราใส่ตรีศูลนะฮะเทพสมุทรนะครับผม3ดาวให้กับ ทางด้านของตัวซากะเนี่ยมีโอกาสที่จะตีธรรมดานะครับผมนะติดทางด้านของ stun อีกด้วยนะฮะเนี่ยฮะโอ้มีโอกาสที่จะลด cooldown skill ด้วยนะครับผมนะถือว่าเป็นอะไรที่โคตรโกงเลยใครที่อยากจะ เอาไปใส่ให้กับตัวละครอย่างเช่นตัว ซากะนะครับผมนะผมบอกได้ครับว่าโคตรโหดโคตรโกงโคตรอันตรายนะฮะเดี๋ยววันนี้เรามา test กันในบททดสอบกันดีกว่านะครับผมนะ นี่ฮะ ว่าจะเป็นยังไงนะท่านผู้ชมแต่ไม่ผ่านนะเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันฮิวแรงแต่ผมเนี่ยอยากจะให้เพื่อนๆดูนะครับผมว่าสายฟ้าเนี่ยเวลามันผ่านะฮะตรงกลางจอเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมนะใครที่อยากจะรู้ว่า skill ของนะฮะ เทพสมุทรนะครับผมนะเป็นยังไงฮะไปดูฮะนี่ดูดิท่านผู้ชมสังเกตดูตรงกลางจอนะครับผมนะเดี๋ยวมันจะมีตีศูนย์เด้งขึ้นมานะฮะ แล้วสังเกตดูว่าฝั่งตรงข้ามติด stun เห็นปะตัวกลางนะครับผมนะตัวกลางติด stun ด้วยนะฮะ หัวไปลูกพ่อ10 วินะครับผมนะมันจะ cooldown 10 วิบึ้มมาหนึ่งดี บึ้มนี่ติด stun ไปแล้วนะคนดูเนี่ยปะเนี่ยตีศูนย์มันเด้งขึ้นมากลางจอครับผม นะฮะเนี่ยผ่าโอ้โห ฟ้าผ่ามีโอกาสติด stun 1 วิด้วยนะครับผมนะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ย ชะงักนะครับผมนะไม่สามารถออก skill ได้พอออก skill ไม่ได้ปุ๊บเนี่ยทีมของเรามีเวอร์โก้ชากะด้วยไงชากะใบต่อเลยนะครับผมนะแล้วก็มีมูนะในการสร้างโล่นะครับผมนะฝั่งตรงข้ามชะงักไปปุ๊บเนี่ยโดนทั้งใบนะครับผมหายจากใบโดนโล่เข้าไปอีกอะไรประมาณนี้โอ้โหใช้ skill กันไม่หวั่นไม่ไหวเลยครับผมฝั่งเราแต่ฝั่งตรงข้ามคือแทบจะไม่ได้ออก skill เลยสังเกตเห็นปะ โอ้โหโหดมากเนี่ยเห็นปะตีศูนย์ออกมาอีกแล้วครับผมกลางจอเลยคนดู ฟ้าผ่าโอ้โหติด stun ให้เห็นปะโคตรโหด เนี่ยฮะ skill ออกรัวๆแล้วก็ติด stun รัวๆเลยคนดู โกงมากครับผม แต่ว่าของเราเนี่ยน่าจะไม่ทันนะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามมันฮิวรัวๆเลยน่าจะหมดเวลาก่อนนะเนี่ยเวลากลางจอเหลือแค่3 วินะครับผมนะแต่ตีศูนย์เนี่ยคือออกทีจัดเลยคนดู โอ้โหเรียบร้อยฮะ ไม่ทันเดี๋ยวเราต้องมาล้วงหลังนะครับผมนะเดี๋ยวเราค่อยไปล้วงหลังนะฮะถ้าล้วงหลังเนี่ยรับรองว่าหายเลยต้องให้ไอโอลอสนะครับผมนะยิงตัวหลังนะฮะถ้าเกิดว่ายิงตัวหลังปุ๊บเนี่ย รับรองว่าหายนะฮะ แต่ต้องรอก่อน อ่ะ เดี๋ยว test ไปอันนี้ก็แล้วกันนะคนดูนะนี่ครับ อัตรา critical ของศัตรูเพิ่มขึ้น 30% เนี่ยนะหมายความว่าฝั่งตรงข้ามจะตีเราติดคีนั่นเองนะท่านผู้ชม เดี๋ยวลอง test ดูเดี๋ยวลอง test ดูนะครับผมนะ นี่ฮะเดี๋ยวดูว่าตีศูนย์ขึ้นมากลางจอนี่ฮะ แต่มัน cooldown 10 วินะครับผมนับเลยว่า10 วิเดี๋ยวมันจะโผล่ขึ้นมา10 วิฮะเดี๋ยวรอดูว่าตีธรรมดาเนี่ยติด stun ตัวไหนบ้างนะครับผมนะเพราะมันมีโอกาสติด stun ด้วยอันนี้เป็น skill อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับผม เป็น skill ไม่เกี่ยวนะฮะ ของเรานี่จะเป็นไอ้นี่อย่างเดียวเท่านั้น ใบไปลูกสวย สร้างโล่ แจม บึ้ม ตีศูนย์มา10 วิแล้ว10 วิแล้วแต่ตีธรรมดาฮะนี่ตีธรรมดานะครับผมนะ ตีศูนย์ อันนี้ตีธรรมดาคนดู นี่ตัวหลังเห็นป่ะมูครับผมมูติด stun ฮะฟ้าผ่าครับผม ฟ้าผ่านี่ตัวหลังครับผมติดขี้ฮะเมื่อกี้อุ้ยแต่ตัวเราตายเร็วมากเลยคนดูโอ้โห โอเคโอเคชนะอยู่นะครับผมนะปกตินี่จะผ่านไม่ได้เลยด่าน16เนี่ยผ่านยากมากนะฮะ นี่ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผมนะ โอ้โห รอบนี้ออกไม่ค่อยถี่เท่าไหร่เพราะว่ามันมีโอกาสออกแล้วก็มีโอกาสที่จะไม่ออกด้วยเหมือนกันนะครับผมนะแล้วแต่รอบแล้วแต่รอบนะฮะ แต่ตีธรรมดาติดขี้อ่ะเดี๋ยวมาลองทางด้านของ ตัวนี้กันบ้างนะครับผมนะ อันนี้เดี๋ยวเราลงแบบ เดี่ยวๆเลยโดยที่ไม่ต้องให้เพื่อนช่วยเลยยังไงก็ผ่านอยู่แล้วแหละนะครับผมนะเพราะว่าทั้งไอโอลอสนะฮะแล้วก็ทั้งตีศูนย์เลยนี่ โพลาริสฮิลด้านะครับผมนะโพลาริสฮิลด้าฮะ นี่เลย ไม่ต้องใช้ตัวช่วยรบนะครับผมนะ ไปลุย ยืนยันเข้าคนเดียวใช่ไหมใช่นะฮะ กดยืนยันไปเลย นี่ท่านผู้ชม บึ้มไปหนึ่งทีตายฮะ เกิดล่างสองครับผมนี่ตีศูนย์เห็นปะโอ้โหขึ้นมากลางจอเลยครับผม เรียบร้อย แรงมากครับผมตัวนี้ขนาดมัน4ดาวนะเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปดู damage ตอน arena กันละกันนะคนดูนะ damage PVP arena นะฮะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับผมว่าเป็นยังไงนะฮะ สำหรับ ทางด้านของ ซากะชั่วร้ายนะครับผม ไป arena นะครับผมนะ arena นี่เราอยู่อันดับ1นะฮะเดี๋ยวไป test กับอันดับที่2กันละกันเนาะ อันดับที่2ถือว่าตึงเอาเรื่องนะครับผมนะไปฮะ จินนี่โรเจอร์นะครับผม ของเต็มการ์ดเต็มตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวจบรอบนี้เดี๋ยวผมเปิด ทางด้านของ พลังโจมตีเนาะพลังป้องกันอะไรต่างๆนานาหลอดพลังอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับผมนะให้ดูด้วยกันละกันเนาะ ดูฮะ นี่ฟ้าผ่าดูดิคนดูโอ้โห ผ่ารัวๆติดช็อตรัวๆครับผมติด stun โอ้โห ทั้ง stun ลูกโลกนะฮะทั้ง stun จักรวาลทั้ง stun ฟ้าผ่าท่านผู้ชม โคตรโหดโคตรโกงโคตรอันตรายเนี่ยฮะหวดไปหนึ่งที นี่ฝั่งตรงข้ามนะครับผมนะเดี๋ยวดูนะตีธรรมดาฮะ มีโอกาสติดไฟช็อตด้วยนะครับผมนะมีโอกาสติด stun ขออภัยไม่ใช่ไฟช็อตติด stun นะครับ หวดไปลูก บึ้มไปหนึ่งที นี่ ตีศูนย์ออกหรือเปล่ารอบนี้10 วินะฮะ cooldown 10 วินะครับผมท่านผู้ชม ฝั่งเราสร้างโล่ฮะฝั่งเขา stun นะครับผม บึ้มมาหนึ่งทีโอ้โหกระเด็นเลยฮะกระเด็นกระดอน โดนไปรัวๆลูกพ่อ โดนไปรัวๆลูกพ่อ หวดไปหนึ่งทีนี่มาอีกแล้วครับผมตีศูนย์ติด stun ฮะ2ตัวครับผมเมื่อกี้ ติด stun กันรัวๆกันเลยทีเดียวเชียร์แล้วก็ตีธรรมดาไปฮะ ซากะตีธรรมดาไปลูกตีธรรมดาโอ้โหเรียบร้อยคนดูโคตรแรงอ่ะเดี๋ยวดูทางด้านของ นี่นะครับผมนะ นี่เลย โจมตีไป 849,000 นะครับผมท่านผู้ชม ตีไป 840,000 ทั้งที่ซากะชั่วร้ายเนี่ยมัน4ดาวนะท่านผู้ชมนะ รับ damage ไป 500,000 นะครับผมนะ โอ้โหไม่ธรรมดานะคนดูไม่ธรรมดาเลย และไอตัวเนี้ยมันเป็นตัว stun นะครับผมนะแล้วก็4ดาวด้วยไอโอลอสนี่ล่อไป 1.3 ล้านนะครับผมนะไอโอลอสไม่ต้องไปพูดถึงนะฮะไอตัวนี้ใส่คาถาเทพีนะครับผมนะ3ดาวเช่นกันตีติดคิแบบสุดๆไปเลยนะครับผมเนี่ยท่านผู้ชมลองไปซื้อมาใช้กันดูโคตรคุ้มโคตรโหดโคตรอันตรายนะครับผมนะสำหรับซากะผู้ชั่วร้ายนะฮะเดี๋ยวผมว่าผมจะเอาไปใส่ให้กับไอโอเลียอยู่นะเพราะว่าไอโอเลียเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวแท้งกึ่ง damage ด้วยเหมือนกันนะครับผมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอโอเลียถ้าเอาไปใส่ให้กับน้องน้องน่าจะเก่งขึ้นอีกเยอะแต่ว่าไอโอเลียมัน4ดาวอยู่ขาดอีกแค่1ดาวนะครับผมนะนี่ขาดอีกแค่1ตัวขออภัยนะฮะขาดอีกแค่1ตัวเนี่ยขึ้น5ดาวนะนี่นะครับผมนะมีอยู่2เหรียญละนะขาดอีกแค่เหรียญเดียวเท่านั้นเองเดี๋ยวรอผมไปเปิดตู้กาชาหาเหรียญก่อนก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวผมจะมารีวิวนะฮะสำหรับไอโอเลียใส่คาถานะครับผมนะเป็นตีศูนย์นะไม่ใช่คาถาตีศูนย์นะฮะเทพสมุทรนั่นเองนะครับคร่าวๆประมาณนี้ใครชื่นชอบหรือชอบใจฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยก็แล้วกันนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม